อันนี้พี่ท็อปก็ได้ทำการเก็บตำลึงนะครับ เพื่อที่จะทำกับข้าวนะครับ แล้วก็เจอตัวอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นระยะหนอนนะครับ ของแมลงเต่าทอง แล้วก็พี่ท็อปจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าให้ดูดีๆนะครับ นี่สมมุติถ้าเกิดว่าเราต้มกินเข้าไปนี่พี่ท็อปว่าน่าจะคันอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีหนามด้วย ซึ่งมันเป็นตัวอ่อนของแมลงเต่าทองนะครับ ระยะนี้จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงหนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ระยะดักแด้นี่ครับ ซึ่งเต่าทองเนี่ยก็จะเป็นตัวกินเพี้ยชั้นดีเลยนะครับ ในสวนเราก็อย่าไปทำลายมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ท็อปก็จะพาไปปล่อยนะครับ นี่ดูเขานะครับ นิ่งมากนะครับ อันนี้เป็นใบของใบตำลึงนะครับ พี่ท็อปก็จะใช้โหมดมาโครนะครับ พี่ท็อปก็จะไม่ถ่ายข้างนอกนะครับ จะถ่ายแบบให้ดูชัดๆไปเลยนะครับ ว่าเป็นตัวอ่อนมีขนนะครับ ซึ่งก็ต้องเช็ค ถ้าเกิดว่าเราต้มกินนี่พี่ท็อปว่าน่าจะคันอยู่นะครับ อันนี้ก็เอาความรู้มาฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าอย่าไปทำลายนะครับ อันนี้เป็นเต่าทอง คือเขาเป็นแมลงประเภทด้วงนะครับ เต่าทองนี่จัดอยู่ประเภทด้วง ก็เอาความรู้มาฝากครับ